สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยนะคะเนาะวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วนะคะเนาะยายจ่อยก็ยังนั่งเมาท์มอยอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะเนาะก็ยังไม่ได้ไปไหนเนาะยังไม่ได้กลับเมืองไทยเอาไว้รอกลับเมืองไทยแล้วยายจ่อยก็จะทำคลิปต่างๆนานาเนาะกับชีวิตที่เมืองไทยนะคะเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังเมาท์มอยค่ะเมาท์มอยเพราะว่ายายจ่อยนี่ก็ ทำคลิป ที่แล้วเนาะก็เกี่ยวกับอุทาหรณ์สอนใจนะคะอุทาหรณ์สอนใจกับพี่น้องชาวไทยเนาะที่ แต่งงานมีสามีฝรั่งสายเปย์นะคะเนาะเราก็จะไม่หลงระเริงแล้วก็ไม่ประมาทนะคะไม่ประมาทเนาะเราคิดแล้วก็วางแผนให้กับตัวเองดีๆนะคะเพราะว่าบางคนบางท่านเนี่ยโดนฟ้องเนาะแล้วก็แพ้คดีเขาเนี่ยก็คือ เป็นบุคคลล้มละลายได้เลยนะคะเพราะไม่มีเงินมาคืนเขานะไม่มีเงินมาคืนสามีเพราะว่าถ้าเกิดฟ้องแล้วมูลเหตุมันเป็นเหตุเป็นผลที่เราแพ้คดีแล้วเราไม่มีเงิน มาใช้หนี้นะคะมาจ่ายคืนให้เขาอะไรประมาณเนี้ยก็โดนล้มละลายยึดทรัพย์แล้วก็ล้มละลายนะคะเนาะยึดทรัพย์ขายทอดตลาดแล้วก็ล้มละลายเลยอะไรประมาณนั้นนะคะเนาะ กับ ยายจ่อยเนาะก็ไป ชมพี่ท่านหนึ่งมาเนาะ แกบอกสดๆร้อนๆเลยอันนี้พี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะเนาะก็แต่งงานอยู่กับสามีฝรั่ง สามีเนี่ย ก็คือวางแผนเหมือนยายจ่อยเลยก็คือหลังปลดเกษียณแล้วจะไปอยู่เมืองไทยอะไรประมาณนี้เนาะก็ให้พี่ผู้หญิงคนนี้ไปซื้อบ้านนะไปซื้อรถเนาะโดยเป็นชื่อของพี่ผู้หญิงหมดเลยนะไปซื้อที่เนาะแล้วก็ เป็นราคาที่แบบว่าทั้งหมดทั้งมวลเลยอะทรัพย์สินที่เขาให้เงินไปซื้อที่เมืองไทยเนี่ยเป็นจำนวน13ล้านเนาะทรัพย์สินตรงเนี้ยแต่คราวเนี้ยครอบครัวเนี้ยก็คือไปกันไม่รอดอยู่กันไม่ถึงวันปลดเกษียณเนาะก็เลยคิดหย่าร้างกันแต่ยายจ่อยก็ไม่รู้มูลเหตุนะว่าเขา สามีเนี่ยฟ้องหย่าด้วยเหตุผลอันใดนะคะก็เลย พี่คนเนี้ยก็รวบรวมข้อมูลหลักฐานมาแล้วแล้วก็เอามาปรึกษากับ พี่ที่ทำช่องเนี้ยนะยายจ่อยก็เข้าไปคุยมามันก็เป็นประโยชน์เนาะสำหรับบรรดามาดามเมียฝรั่งทั้งหลายนะคะเนาะกับ สามีสายเปย์นะคะว่าเขาสามารถตลบหลังเราแบบนี้ได้เนาะแล้วเข้าไปฟังเขาอะแล้วเขาก็บอกว่ามันมีวิธีแก้ก็คือต้องทำสัญญาก่อนแต่งเนาะว่า ทรัพย์สินหรือเงินทองที่เขาให้เราไปเขาไม่สามารถฟ้องคืนอันนี้ก็คือ ด้วยข้อกฎหมายเขาบอกว่าให้ทำนะ ให้ทำสัญญาก่อนแต่งแต่ยายจ่อยก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรอย่างข้อรายละเอียดนะว่ามันเป็นยังไงมั่งเนาะแต่สำหรับตัวยายจ่อยเองแล้วเนี่ยก็คิดว่า มันก็ดีถ้าเราทำเอาไว้หนึ่งเลยก็คือ เหมือนกับผู้หญิงไทยหลาย ๆ ท่านเนาะที่ถามว่าสามีให้ทำหนังสือสัญญาก่อนแต่งใช่ไหมว่าทรัพย์สินของเขาอันนี้อันนั้นอันนู่นอันนี้เธอไม่มีสิทธินะอะไรนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ให้เราทำหนังสือสัญญาก่อนแต่งเหมือนกันว่าเงินทองหรือว่าข้าวของที่ซื้อให้เราเนาะ ก็คือเขาไม่มีสิทธิ์มาฟ้องร้องอะไรประมาณนี้เนาะเขาพูดนะแล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วคราวนี้สามีนะคะสามีสายเปย์ใช่ไหมก็ให้เงินแกไปซื้อบ้านไปซื้อรถไปซื้อที่นู่นนี่นั่นนะคะเป็นจำนวนเงิน13ล้านเนาะที่สามีเขาจะฟ้องเอาคืนอะไรประมาณนี้ก็คือพูดง่ายๆวางแผนกันตอนแรกนะคะวางแผนกันตอนแรกว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยหลังปลดเกษียณใช่ไหมก็ไปลงทุนพี่ผู้หญิงคนนี้ก็ไปซื้อไว้แต่ข้อหนึ่งที่ยายจ่อยคิดก็คือ สิ่งที่เขาให้พี่ผู้หญิงคนนี้ไปซื้อเอาไว้นั่นคือสินสมรสใช่ไหมก็คือเขาวางแผนกันไว้แต่หลังจากที่แผนมันไม่สำเร็จมันไม่ไปถึงวันที่สุดนั้นเขาก็ต้องการของของเขาคืนมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าคดีมันยังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะคะพี่น้องมันยังต้องต่อสู้กันอยู่ว่าเขาจะได้คืนเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะมันก็ต้องมีข้อมูลข้อกฎหมายแหละที่จะคุ้มครองหญิงไทยด้วยว่า สามีเนี่ยฟ้องหย่าเรื่องอะไรใช่ไหมมูลเหตุนั้นนะคือเรื่องอะไรที่ไปกันไม่สุดทางใช่ไหมคะคนเราอ่ะอึกอักหมดรักแล้วจะมาฟ้องหย่ากันหรือ ฝ่ายชายไปมีกิ๊กไปพอใจหญิงอื่นหรือมีเหตุมูลเหตุอันใดที่อยากจะฟ้องหย่าภรรยาถูกไหมเพราะฉะนั้นภรรยาก็ต้องหาข้อมูลเอามาต่อสู้ใช่ไหมถ้าฝ่ายชายมีกิ๊กนี่ ฝ่ายภรรยานี่ก็จะ win-win เลยนะคะ win-win เลยก็คือมีมูลเหตุด้วยเหตุปัจจัยนี้เขาถึงมาฟ้องหย่าเพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับผู้หญิงใหม่แน่นอนศาลเขาก็จะพินิจพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะพี่น้องมันก็ต้องสู้กันด้วยเหตุด้วยผลด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเรารับเงินเขาไปเราเอาเงินเขาไปเราไปทำอะไรอย่างสมมุตินะอันนี้คือส่วนตัวยายจ่อยเนาะ ก็คือยายจ่อยกับสามีเนี่ยก็คือวางแผนกันว่าจะไปอยู่เมืองไทยใช่ไหมสามียายจ่อยเนี่ยก็เอาเงินของเขาใช่ไหมก็ไปซื้อไปสร้างบ้านไปซื้อที่เหมือนกันเลยก็คือเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ยายจ่อยก็ไม่สามารถที่จะประมวลผลได้ในตอนนี้นะคะเนาะแต่ทุกอย่างอ่ะมันเป็นชื่อของยายจ่อยมันสามารถที่จะรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดตรงนั้นได้แต่ถ้าวันหนึ่งสามียายจ่อยเนาะก็คือถ้าหากคิดจะฟ้องหย่าถ้าหากว่าสามียายจ่อยเนี่ย คิดจะมีคนใหม่แล้วมาฟ้องหย่ายายจ่อยโดยที่ยายจ่อยไม่ได้ทำผิดนะคะยายจ่อยไม่ได้ทำผิดให้ยายจ่อยไปเริ่มต้นทำนั่นทำนี่ใช่ไหมยายจ่อยก็กลับไปตั้งใจทำอย่างดิบดีเพื่อที่จะรอสามีมาอยู่ด้วยถูกไหมคะอันนี้ก็คือข้อมูลที่เราควรที่จะพึงระวังว่าเรา เราอยู่ณตรงนั้นน่ะเราเป็นยังไงเนาะแล้วความรักความซื่อสัตย์ที่มีต่อครอบครัวถ้าเราไม่บิดพลิ้วถ้าเราไม่ทำผิดเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเขามาฟ้องหย่าแล้วเขาจะเอาอะไรไปก็คือเขาฟ้องได้นะคะยายจ่อยเชื่อว่าเขาฟ้องได้แต่ว่ามูลค่าทั้งหมดของทรัพย์สินมันต้องเอามารวมกันนะคะเนาะมันต้องเอามารวมกันแล้วก็แบ่งครึ่งนะคะถ้าหากว่าสามีเป็นผู้บิดพลิ้วนะคะมี กิ๊กพูดง่ายๆเราจับได้ใช่ไหมคะถ้าเราจับได้ปุ๊บเนี่ยก็คือเรามีหลักฐานนี่ก็คือเป็นแบบนี้แบบนี้ข้อกฎหมายก็คือเขาจะคุ้มครองเราแน่นอนไอ้การที่ว่าเรา จะแพ้หรือชนะมันก็อยู่ที่หลักฐานด้วยนะคะเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราก็ควรระวังนะคะสำหรับยายจ่อยแล้วเนี่ยก็คือระวังยายจ่อยทำอะไรต้องมีหลักฐานนะคะแล้ว เรื่อง ว่าช่วยเหลือพี่น้องใช่ไหมสำหรับตัวยายจ่อยแล้วนะก็คือช่วยเหลือพี่น้องไหมก็ช่วยนะแต่ไม่ใช่ตัวยายจ่อยแต่เป็นสามียายจ่อยนะคะก็คือถ้าหากว่าพี่น้องยายจ่อยเนี่ย มีปัญหาต้องความเดือดร้อนใช่ไหมต้องการ จะขอหยิบขอยืมเงินจากสามียายจ่อยยายจ่อยจะเป็นแปลนะจะเป็นล่ามแปลให้นะคะแปลให้แล้วด้วยการที่ว่าจะให้ยืมหรือไม่สามียายจ่อยเป็นคนตัดสินใจนะคะไม่ใช่ยายจ่อยนะก็คือสามีเพราะเงินของเขาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบนั่นเป็นการตัดสินใจของเขาเองเพราะฉะนั้นยายจ่อยจะไม่อะไรเท่าไหร่แต่ว่าจะมาหนักเนื้อหนักใจก็ตรงที่ว่าถ้าพี่น้องเรายืมแล้วไม่คืนให้เขาเจ็บนะคะ <laughs> เขาเจ็บเขาเสียใจนะก็ประมาณนั้นเนาะพี่น้องค่ะก็พึงระวังนะคะเป็นอุทาหรณ์ว่าการที่เรารับสิ่งของจากเขาเนี่ยแน่นอนบางครั้งเนี่ยมันก็ให้ทั้งคุณและโทษถ้าเราระมัดระวังอย่างดีเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นอุทาหรณ์นะคะสอนใจพี่น้องแล้วก็หลายคนหลายท่านเลยนะคะที่แพ้นะคะแพ้ถึงขนาดที่ว่าล้มละลายกันได้เลยเพราะว่าไม่มีเงินสดที่จะเอามาคืนเขาเพราะฉะนั้น ถ้ามูลค่าของทรัพย์สินที่มีแล้วเรายังขายไม่ได้หรือนะคะหรือเขาฟ้องแล้วเขาให้ทนายนั้นยึดทรัพย์มานะยึดทรัพย์แล้วขายทอดตลาดนะนั่นคือชีวิตเราก็พังด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีเนาะพี่น้องขาเนาะ เอาละค่ะพี่น้องขาก็เอาความรู้อันนั้นคือเรื่องจริงที่หลายๆคนหลายๆท่านเอาประสบการณ์มาแชร์นะคะแล้วก็ยายจ่อย ได้รู้ได้เห็นด้วยตัวของตัวเองเนาะว่าคนข้างๆบ้านยายจ่อยเนี่ยเขาแพ้มาแล้วนะแล้วโดนยึดไปหมดเลยนะแล้วก็ชีวิตก็ตกมาใช้ชีวิตแบบธรรมดา <laughs> <laughs> จากเป็นเมียฝรั่งมาดามเมียฝรั่งที่สบายๆหรูๆนะคะเนาะ กลับกลายมาต้องใช้ชีวิตที่แบบ เนาะ <laughs> ธรรมดานะคะสำหรับเรื่องนี้ยายจ่อยนี่ระวังเป็นอย่างมากเอาละค่ะเนาะพี่น้องขาวันนี้ก็ ออกมาคุยกันแบบหอมปากหอมคอเนาะกับชีวิตมาดามเมียฝรั่งทั้งหลายเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ พี่น้องหลายๆคนหลายๆท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยต้องขอขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะพี่น้องใหม่เข้ามาฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยเนาะแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะเนาะพี่น้องคะเอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรดีๆนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นคติเตือนใจกันนะคะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ